สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ เช้าพรุ่งนี้นี่ NBA แข่ง หนึ่ง เกมนะครับสำหรับศึกของทาง Houston Rockets กับ Golden State Warriors ซึ่งมีถ่ายทอดสดกันตอน แปดโมงเช้านะครับ ที่ผ่านมา Warriors นั้นเคยนำไป สามหนึ่ง แล้วมาโดนเล่นงานในเกมที่แล้วโดนบี้ขึ้นมาเป็น สามต่อสอง เกม ส่วนการสู้แต้มต่อเนี่ย Rockets ก็ยังกินได้มากกว่า สามต่อสอง หนนะครับ โดยนัดที่แล้วเนี่ยเกมมันขาดลอยตั้งแต่ในช่วงแรกเลยก็ว่าได้เพราะฮิวสตันนั้นกระโดดนำไปก่อนใน quarter แรกทำไป สี่สิบ แต้ม แล้วก็ในพักครึ่งเนี่ยพวกเขาทิ้งห่างถึง ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ กดไปถึง เจ็ดสิบหก แต้ม ก็ถือได้ว่า Warriors นั้นออกตัวเหมือนกับว่าหัวทิ่ม แล้วก็ไม่มีกระจิกกระใจในการจะสู้เลย นั่งรอต่อกระซิกกันในช่วงของครึ่งหลังนะครับ เหมือนกับไม่ได้แคร์อะไรด้วยซ้ำไป โมเสส มูดี้ครับ ก็กลายเป็น top score ทีมนี้ ยี่สิบห้า แต้ม อย่างสเตฟเฟน เคอรีก็เล่นน้อยทำไป สิบสาม คะแนนนะครับ ตัวอื่นที่เป็นตัวเด่นๆก็ลงกันแค่ ยี่สิบ กว่านาที ส่วนทั้งฟากของ Rocket เองนะครับเฟร็ด แวนบลีทยังคงผีเข้าต่อเนื่อง ทำอีก ยี่สิบหก แต้ม ระยะ สาม ลงไป แปด ลูก ไอเมนทอมสัน ดิลเลนบรูค อเพลนเซนกุลก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป คือทีมเนี้ยมันจะมีหน้าที่ในการกระจายการทำสกอร์กันหลายคนก็จริง แต่เจเลนกรีนเนี่ยยังน่าผิดหวัง เพราะว่ามันควรจะต้องดีกว่าในช่วงตลอด สอง เกมนะครับ อย่างนัดที่แล้วเนี่ยแกก็เพิ่งได้แค่ สิบเอ็ด แต้มแค่นั้นเอง แต่อาศัยว่า Warrior นั้นเหมือนอยู่ๆก็มึนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ หรือประมาทอ่ะ ปล่อยให้กับ Rocket ยิงลงตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้มันไม่ได้มีความสูสีด้วยประการทั้งปวงเลย ตัวของ Warrior เนี่ยก็ยังอยู่กันครบนะ นัดที่แล้วเนี่ยคูมิงก้าไม่ได้แข่งบอกว่าป่วยนะครับ แต่ล่าสุดรายชื่อก็อยู่ใน rotation แหละ แต่จะได้ลงหรือเปล่าเนี่ยผมว่ายากเหมือนกัน Golden State เนี่ยเจอกับ Houston ในช่วง สิบหก เกมหลังก็ยังกินแต้มใส่ สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าคู่นี้ถ้าเอา สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันแล้ว บาสรองมันจะเข้าไป หก นะครับ แล้วซีรีส์เนี่ยที่ผ่านๆมาถ้าไม่นับไอ้เกมล่าสุด ก็ต้องถือว่าคู่คี่มาวัดกันในช่วง quarter สุดท้าย โดยทั้งหมดเลยก็ว่าได้ โดย Warrior เองเนี่ยสำรองเองก็ยังไม่น่าเชื่อใจ แล้วก็เวลาพวกเขาเป็นบาสต่อเกิน สี่ แต้มนะครับ ในช่วง สิบสอง เกมหลังสุด ก็ได้มาแค่ สี่ เสียไป เจ็ด แล้วก็เจ้าไปหนหนึ่ง Rocket เองแม้จะเป็นทีมเยือนนะครับ แต่ยังจุดเด่นเหมือนเดิมนี่แหละ คือ rebound เก่ง แล้วก็เป็นทีมที่มีเรตติ้งเกมป้องกันอยู่อันดับ ห้า ส่วน Rocket อาส่วนทาง Warrior เองเนี่ย ตั้งแต่เอาบัตเลอร์มานะครับ ในการเทรดเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จนมาถึงในจบฤดูกาลปกติ เรตติ้งเกมป้องกันพวกเขาดีสุดในลีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเกมป้องกันมาชนกันเนี่ย ผมว่าเกมมันน่าจะคู่คี่ละ มาวัดกันในช่วงปลายเกม ดังนั้นเนี่ยการมีอยู่ตั้ง ห้า คะแนนสำหรับ Rocket เนี่ยมันก็ถือว่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยชอบทาง Houston Rockets นะครับสำหรับคู่ถ่ายทอดสดในเช้าที่จะถึงนี้เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound นาวันวันครับ